กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel และก็แหลบ515ครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางพระธุดงค์9ป่าช้า งวดประจำวันที่ 16 สิงหา 2567 ครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางงวดนี้ ชุดต่องวดเลยพี่น้องเด้อ หรือว่า งวดคลิปแรกของงวดครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางพระธุดงค์9ป่าช้าหลังจาก เพิ่นไปธุดงค์กลับมาครับเขาวัดได้3งวดใน3งวดนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ปล่อยแนวทางออกมางวดที่ผ่านมา วันนี้มาลุ้นกันครับรูปแบบแนวทางของพระธุดงค์9ป่าช้าจะออกมาลักษณะแนวใดแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานด้วยนะครับผม เพิ่นว่าให้เว้าไทยว่าซั่นพี่น้อง FC แอดเองก็บ่ค่อยถนัดปานใดก็สิพยายามปรับปรุงตัวเองครับพี่น้อง FC เนาะ ภาษาเพิ่นลางเทื่อ คนภาคกลางฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าซั่นว่า ภาษาอีสานล้วนๆเลยพี่น้อง FC เพิ่นก็ฟังบ่ค่อยชัดเจน รูปแบบแนวทางของพระธุดงค์9ป่าช้า กลับเข้าวัด3งวด งวดแรกแตก3ตัว งวดที่2งวดที่3งวดนี้ครับพี่น้องครับรูปแบบแนวทางจะออกมาลักษณะใดแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานเข้าไปครับ ไปพี่น้อง FC เอาไปบอกไปจากกับหลวงปู่เป็นไปกราบนมัสการครับ
บ่ทันได้แล้วเจ้าของ
แล้ว
แล้ว
เขาจะวิเคราะห์ว่าท่านแล้วปูแล้ว
แล้วเพราะว่า บ่ให้ได้นั่น
บ่ต้องไปรอ จะ
ว่า
หลังไม่ออกจัดได้เลยมันมาปู
บ่ต้องไปรีรอเลย
เป็นอย่างกับปูอันวันนี้บุ้ยหมองจอดรถ
เอาว่าแต่แตกสามตัวนี้ บ่มีหม่องจอดรถสุดอันผู้นั่นอีแต่บุญว่า
อ๋อ ครับ
โอ้ครับผมขอให้มันแตกสามตัวเนาะปูเนาะ
วันนี้เฉพาะเน้น3ตัวอย่างเดียวเลยวันนี้พี่น้อง้
โอ
เพราะว่าสองตัวเล่าไปแล้วที่
ได้2ตัวเพื่อน ชุด2ตัวก็มี
ปัดทั่ว
แต่ว่างวดนี้เน้นที่3ตัวปูพันว่าเอาให้3ตัวแตกรับรองแล้วบ่มีหม่องจอดรถปูแล้วว่ะ
นี่ โอ้ โอ้โหขั้นสามตัวแตกนี่
กันสามตัวเขาสามตัวกงๆเลยบ่ตดเด้
โอ้โอ้ที่สุดมานี่ปูบ่ปล่อยตดเลย
บ่มีตด
บ่ให้ตด
ตรงเลยอย่างเดียว
ตรงๆอย่างเดียว
ตรงๆอย่างเดียวปูแล้วว่ะพี่น้อง
เอามาเบิ่งกันนะ
วันนี้สิเอา3ตัวแตก
แม่นเบิดบ่นี่ปู
แม่นเบิด
แม่น
ยศให้เบิด
มันมีแปด มันมีแปดหาง เอางวดว่าหันกับเขา งวดว่าหัน
โอ้โธ
มัน เขาบ่ได้กลับเด้
สามตัวหมดตัวหนึ่ง
นั่นละสามตัวบ่ได้กลับ
ปัดตัว
เอาปล่อยตอนไหนปู
บ่ทันได้ปล่อย
บ่งวด
เพิ่นเขียนไว้เพิ่นเขียนไว้
เขียนไว้
งวดที่แล้วบ่ปล่อยเขียนไว้
บ่ เขียนไว้
ปัดโท
สองสามงวดเขียนไว้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า
ครับ วิเคราะห์เบิ่งว่ามันสิแม่นบ่แม่น
ต้องวิเคราะห์ก่อน
โอ้
ที่ปล่อยนะ
มันละมาอีหลีบัดนี้
มันบัดมาอีหลี
041แต่ว่า
041เต็มๆแหม
แม่น
บัดนี้อัน ถึงได
ปัดโทสามตัวล้วนๆเลย
สามตัวล้วนเนี่ยมันนั่งว่าหลายตัวแต่ว่ามันบ่ได้ลงทุนหลายนะ ไอ้หลวงพ่อว่า
ครับวันนี้ปูได้เน้นอยู่สามตัวเลย
เน้นสามตัวเลย
เพราะว่าเอาง่ายๆว่าเขียน จดไว้นั่นมันออกทั้งสามตัวทั้งเน้นๆ
บ่มีกลับ
บ่มีตัว
บ่มีตดบ่มีเต็ดบ่มีกลับ
เน้นๆตรงๆเลย
บ่มีกลับอีก
ปัดโทพี่น้อง วันนี้ปูมั่นใจหลายชุดปล่อยชุดสามตัวล้วนๆครับพี่น้อง ลงทุนหน่อยๆแต่ว่าได้หลาย
แม่นนั่นล่ะว่า ไอ้ ว่าเตียนบอกแต่งวดว่าหันเนี่ยว่า
ๆสอบมือเบิ่งสักวัน
ลองมึงก่อนจักอีกจักเทียกันจังสิ
โอ้
ให้เพิ่นว่า
เพราะว่างวดหันบ่ชุดสามตัวบ่หลายเนาะปูเนาะ
แม่น
เพราะว่าแสดงว่าปูมันเน้นงวดนี้
แม่น
โอ้มีหยังเนาะบัดเนาะ
เอาเฮ็ดกันยุง
อัน
ยุ่งมันหลายพี่น้อง
โอ้ยยุงบ่อยากพาเขารถ
ครับ
ข้อยอยู่นำบ่กล้าออกมานอนอยู่ข้างนอก
ยุ่งมันหลายปู ไข่มีเรื่อยๆมีหยังสิใหญ่อยู่เนาะ
เอ้าต้องระวังซุมื้อนี้ ไอ้บ่เกี่ยวกับเด็กน้อยเด้อ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสุขแต่70กว่าเป็นไข้มาลาเรียตายอ่ะ อันอยู่สุขแต่ตำบลบ่ไหว
อืม
ตั้งบ้าน
ชุดสามตัวงวดนี้ปูเน้นตัวใดดอก
เอ้า เน้นไว้แล้วไอ้อะไรล่ะ
เน้น
ไอ้บ่ทันได้วงแต่ว่า550กับ ไอ้540
โอ้540
สองตัวนี่
ครับเน้นๆเลย
เน้นเลย
โอ้
550 กับ540
540
แม่น
540กับ550ปูเน้นในเนื้อหนังๆเลยพี่น้อง เสียวให้สามตัวแตกเสียวบ่ให้มีหมองจอดรถเลย พี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นซ้อมมาสองงวดแล้ว
ต้องหันนี่ ก็หยอดอยู่ทาง บ่หลายบาท
วันนี้เอาจริงเลยปูเนาะ
หวยอัน
ก็ย้อนงวดบ่หันปูบ่ค่อยปล่อยสามตัวมา
เออไอ้เป็นจังไดอันให้ยายแดง ไอ้14วันนี้เอาน้ำมันแม่หลวงพี่นุนั่นก็14
อืม
บาทอันส่งไปให้อันทางบ้าน41หมดเอ้า เขาเจ้าโทรมาเด้เรียกว่าโอ้หลวงพ่อคือสิได้หลายแสนนอนะ
ครับ
เอาได้จังไดบาทเดียวกูบ่ได้อันน่ะ
เออ
เนี่ยมันเรียก ข่อยนั่นมัน แบบบ่ได้อัน กลับนะ
ครับ
ยิ่งตรงเลยเขาเจ้าเลย โทรมา ถามได้จักแสนมือ
อืม
เอาได้จังได ตั้งแต่บาทเดียวก็บ่ได้ว่าซั่นน่ะ
ครับ แม่นสิบอกไปถือก็บ่ได้
หกตัวโอ้สองตัวดีเน้นตัวใดปู
เอาสองตัว เน้นตัวไหนวะ
มีหาหนึ่งมีสาม
เพราะ วันเน้นนั่น เจ้าเขียน11บ่
เขียนอยู่
เน้นอัน53กับ11ต้น
53กับ 11สามตัวเน้นอยู่ที่50ยังกับพวก
53 กับ 11
50กับ40
50กับ40
640ถึง540วะ
550กับ540อันนี้เป็นชุดสามตัวปูเพิ่นเน้นให้ครับพี่น้องครับ
540กับ550
แม่นนั่นแหละตัวเน้น
เขียนละเอียดกัน
ซ้อมมา สาม
โอ
งวดแล้ว
้เฮ็ดมาบางนี่สามงวดแล้ว
ปาด
สามงวดแล้ว
มันก็เลยเขา
มัน
ขอตรงๆ
เข้าหมดเลย
อืม
แล้วก็บ่ได้ตูดบ่ได้หยังเด้
เข้าทุกงวด ก็เลยมั่นใจงวดนี้ปล่อยเลยว่าเถอะ
งวดนี้ปล่อยเลย <laughs> ร้องเสียงหน้าวันหนึ่ง
อืม
โอ้ยมัน ถึงว่ามันบ่ได้ลงทุนหลายนะ
เพราะว่างวดบางหันมันมีแต่สองตัวหลายเนาะปูเนาะ
ครับ
แม่น
มันมีสามตัวงวดนี้เน้นสามตัวเลยพี่น้อง
สองตัว ก็จะคว้างว่านั่นเรียนว่า
อืม
เพราะว่ามันนั่น บาทมาเบิ่งอยู่สมุดไง
ครับ
บัดแม่นอันสีหนึ่ง
ครับ
ไอ้เรียกออกแล้วเขาโทรมาหลวงพ่อถือยักแสนมัน <laughs> เขาโทรว่าเอาถึงในสลึงเดียวก็มันเอ้าคือยังเขียนว่าให้หมู่นางเงิน
โอ้
สีหนึ่ง หลวงพ่อซื้อตัวใด โอ้ยกูไปซื้อ14ว่าซั่น
อืม
มันเรียกบ่ได้กลับ
ครับปู
อันสามตัวคือกันสามตัวก็บ่ได้กลับนี่โตดก็บ่ได้โตด
ครับ วันนี้เสียบอกบ่มีหม่องจอดรถเลยนะปู
อ้อแม่น
ยา
ไม่ กัน คืองวดว่างั้น ว่ามันสิไปบ่รอดล่ะ
เออ
แต่ว่า อยู่ในหะละไอ้แปดตัวนั่นน่ะ
ครับ
อาศัยว่ามันเฮาบ่ได้ลงทุนหลายเด้
อืม
ครับ
อ่า
บ่คือสองตัว
ครับ
อืมครับผม
เรียกว่า เอาลอง เสียงเบิ่งกันวัน
ครับ FC ครับผม ตัววงไว้ด้วยครับตัวเน้นครับ FC ครับผมครับเนาะ ตัวเด่นนี่คือวงของปูเพิ่นวงไว้ให้บ่ต้องกลับว่าซั่นครับ มั่นใจครับสิให้รถบ่มีหม่องจอดเลยในวัดนี้ว่าซั่น
เลข บ่มีเลขกลับ
บ่มีบ่ให้กลับเด้อครับเด้อล่างนี่ก็บ่ต้องกลับบ่ปู
บ่
อ้ยา
ตรงอย่างเดียว
ปัดโธ่
ล่างไม่ต้องกลับบนไม่ต้องกลับครับพี่ครับบ่ต้องโตดบ่ต้องกลับ แต่ว่าตัวเน้นๆที่สุดคือ540 550
อืม
เอาตัวใดข้างหน้าครับผมเอา550ไปข้างหน้าบ่540ไปหลังบ่เมื่อสิเอา540ไปข้างหน้า
แล้ว
550ข้างหลังเป็น6ตัว
แล้วแต่ FC
ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1ครับพี่ครับผม แนวทางของปู่ธุดงค์นะครับเด้อ FC ครับ มักกระจัดขัดกับพานครับมักชอบก็กดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานนะครับ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่า
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่ครับเป็นรูปแบบแนวทาง ของพระธุดงค์9ป่าช้าครับพี่น้องวันนี้เน้นที่3ตัวอย่างเดียวครับพี่น้องแบบไม่ต้องกลับ มั่นใจครับปานนี้แหละครับพี่น้อง FC เพิ่นว่าสิเอาแบบบ่มีหม่องจอดรถเลยแล้ววะ เพราะว่าเพิ่นสอนมาแล้ว2งวดซ้อนๆรูปแบบแนวทางพระธุดงค์9ป่าช้า ส่วน2ตัวจะเป็น31 53และ11ครับพี่น้อง FC เนาะ ลองไปพิจารณาเอาฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางพระธุดงค์9ป่าช้างวดนี้เน้นที่3ตัว แล้วก็ผู้ใดบ่มักตัวใครไม่ชอบตัวเน้นตัววงของแก ก็ลองไปพิจารณาตัวอื่นครับพี่น้องครับแต่ว่าชุดนี้เป็นชุด3ตัวส่วนจะมี2ตัวปะปนมามั่งก็4คู่จะเป็น31 53 11และ31ครับ นี่คือชุด ของพระธุดงค์งวดวันที่16สิงหาคม2567เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ่